สนับสนุนโดย รังนกแท้คอซี่ ตุ๋นต้นตำรับ มี sialic acid เสริมสร้างสมองอัจฉริยะ True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ TNN ประเด็นใหญ่นะครับวันนี้อังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนเช่นเคยผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทร
กมลพรวรกุลนะคะเราอยู่กันทางหน้าจอของ TNN ช่อง 16 ค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของทาง TNN แบบชัดเจนทุกที่ทั่วโลกเพียงแค่มีแอปพลิเคชันของเรา True ID นะคะอย่าลืมค่ะเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้ทางช่องทาง YouTube TNN ออนไลน์ดูไฮไลท์รายการเด็ดๆย้อนหลังก็ได้คอมเมนต์ข่าวตอนนี้ก็ได้เช่นกันคู่ขนานกันไปกับหน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะทาง TNN Live TNN LIVE อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์ทำปาร์ตี้แสดงความคิดเห็นเข้ามาพร้อมเพื่อนๆตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
วันนี้มีหลายข่าวที่จะชวนคุณผู้ชมนะฮะแสดงความคิดเห็นกันหน่อย
ค่ะ
เรื่องของแฮชแท็กทรงผมบังเพื่อน
มาแรงมากขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์แบบร้อนมาก
มันเกิดอะไรขึ้นฮะคุณผู้ชมทำไมทรงผมมันบังเพื่อนได้อะ
ก็อาจจะเป็นคำพูดของท่านรองปลัดตอนที่ไปอธิบายว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่อยากให้น้องๆเนี่ยไว้ผมยาว
ฮะ ครับ
มันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นถ้าเราไว้ผมยาวในขณะที่เป็นนักเรียนก็เหมือนเป็นการไปพูดไปบอกเหตุผลซึ่งกันและกันนักเรียนก็ได้พูดเหตุผลของนักเรียนนะตัวท่านเองก็ได้พูดเหตุผลของท่านเหมือนกัน
ฮะ แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะฮะไว้ผมยาวแล้วมันบังเพื่อนจริงหรือเปล่า ก็แสดงความคิดเห็นได้ใน Facebook Live หรือใน YouTube ก็ได้
ได้จริงๆแสดงความคิดเห็นได้เพราะว่าล่าสุดรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกแล้วว่าท่านจะทำประชาพิจารณ์
ฮะ ครับ
ก็จะได้รู้ความเห็นของสังคมเด็กนักเรียนแล้วก็บรรดาครูบาอาจารย์พ่อแม่ไปในคราวเดียว
ฮะ
นะ
อ้าวส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะวันนี้เราไปติดตามประเด็นแรกกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของโจรบุกไปปล้นนะฮะชายชรานะครับซึ่งโจรเนี่ยมันแรงเยอะกว่าอยู่ละกมลพร
ค่ะ โอ้โหก็คุณใช้คุณตาจะ80 กว่าแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ ก็เรียกว่ามารุมมาตุ้มกันพอสมควรครับคุณผู้ชมฮะไปดูภาพนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ
ออกไปนะ ออกไป ออกไป ออกไปเลย ออกไปเร็ว ไปไป ไปเร็ว ไปเร็วอ่ะ ไป ไป โอ้ย
คือโหดร้ายจริงๆนะครับโจรมันก็ต้องใจเหี้ยมอยู่แล้วแต่เนี่ยทั้งเหี้ยมทั้งโหดจริงๆเพราะว่าทำกับคุณตาวัย 83 ปีนะฮะซึ่งภาพนี้เองเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับในโซเชียลมีเดียมีการแพร่ภาพนะฮะภาพนี้จากจังหวัดภูเก็ตนะครับความยาวประมาณสัก2 นาทีซึ่งเป็นภาพภายในบ้านหลังหนึ่งครับที่มีคนร้ายเนี่ยเป็นชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำสวมกางเกงขา3ส่วนเข้าไปในห้องคุณผู้ชมเห็นไหมเข้าไปในห้องโดยมีชายสูงอายุเนี่ยอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ
ซึ่งชายสูงอายุพยายามป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินตัวเองเต็มที่เลยโดยได้ถือไม้แล้วก็ตะโกนไล่คนร้ายให้ออกไปจากห้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้จากนั้นคนร้ายได้นำเก้าอี้พลาสติกครับ เอามาดันชายสูงวัยเนี่ยจนล้มกระแทกพื้นอย่างแรงก่อนคนร้ายจะรีบเดินเข้าไปล้วงหาทรัพย์สินในตัวของชายชราท่านนี้จากนั้นพยายามรื้อค้นทรัพย์สินที่เตียงนอนแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วจากการสอบถามเบื้องต้นนะครับทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสัก 20:58 น.ของวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยบ้านที่เกิดเหตุนะฮะอยู่บนถนนโกมารพัฒน์อยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับหลังเกิดเหตุญาติของชายสูงวัยได้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตจะตามหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเนี่ยแหละคุณ
ครับ
ไปเจอกับชายชราผู้ประสบเหตุคุณตาชุนก้องนามสมมุตินะสงวนชื่อคุณตาหน่อย83แล้วว่าคือเป็นคุณตาอยู่ในบ้านโดยนายวิสุทธิ์บุญช้างประธานชุมชนโกมารพัฒน์และหลานๆก็ไปเยี่ยมคุณตาไปถามอาการไปสอบถามคุณตา
ครับ
คุณตาบอกปวดหลังจากการกระแทกคุณคือคนแก่ขนาดนี้ปกติเราก็ไม่อยากให้ล้มแต่โอ้จากภาพคือล้มตึงไปเลยอ่ะ
คือเราเคยพูดกันแบบนี้คุณผู้ชมถ้าคนอายุขนาดนี้ล้มเนี่ยอะไหล่ไม่มีแล้วนะ
ใช่แล้วเจ็บแล้วคุณตาสภาพเดินยังแทบจะไม่ไหวใช้ไม้เท้าไอ้โจรมันก็กระไรนะเอาเก้าอี้พลาสติกดันคุณตาจนล้มตึงไปอย่างนั้น
ฮะ ครับ
วันนี้ค่ะทางประธานชุมชนกับบรรดาลูกหลานก็เลยต้องพาคุณตาไปตรวจหน่อยเพราะมันอันตรายกับผู้สูงวัยนายวิสุทธิ์บุญช้างประธานชุมชนโกมลพัฒน์บอกอย่างนี้ให้สัมภาษณ์นี้บอกว่าคุณตาเป็นบุคคลที่คุ้นเคยกับคนในชุมชนปกติคุณตาจะไปไหนมาไหนนะเหมือนยายฉันเลยแก
ครับ
เหมือนยายดิฉันเลยค่ะคุณ
ฮะฮะฮะ
แก่แค่ไหนขอให้ได้เดินออกไปซื้อกับข้าวไปคุยกับคนในชุมชน
ก็ไปเจอไปพบปะสังสรรค์มันจะได้ไม่เฉาไง
ใช่ซึ่งคุณตาก็จะทำแบบนี้แล้วนะคุณตาหรือว่าร้านค้าก็จะกำชับคุณตาคุณตาระมัดระวังเรื่องการเก็บเงินหน่อยถ้าเกิดมีใครไม่เห็นมันจะอันตรายกับคุณตานะซึ่งพอไปดูจากภาพในคลิปวิดีโอ รู้สึกสงสารคุณตามากก็เลยรีบพาไปแจ้งความคุณ จากนั้นก็เอารูปกับคลิปไปให้ชาวบ้านดู ไปซักถามว่าคนร้ายเป็นใครใครรู้จักบ้างไหมเพื่อชี้เบาะแส เจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้เป็นอันตรายกับคนอื่นอีก จากการไปสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่คนในชุมชนนะ แล้วก็ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนส่วนการดูแลความปลอดภัยเนื่องจากว่าคุณตาไม่มีครอบครัวค่ะคุณคะ
ครับ
อาศัยอยู่เพียงลำพัง แต่ก็มีหลานๆอาศัยอยู่ในบ้านที่ติดกันก็จะเข้าแวะเวียนมาดูแลบ้าง โดยก่อนหน้านี้มีการติดภาพกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อดูความปลอดภัยของคุณตา หลังจากนี้ก็ต้องเพิ่มกล้องเข้าไปอีกแหละ รวมไปถึงอาจจะแวะเวียนมาสอดส่องดูแลบ่อยขึ้น ทั้งนี้ก็ยังกังวลเพราะว่าคนร้ายไม่ได้อยู่ในชุมชนไงตอนนี้ก็อยากจะให้หลายๆคนช่วยเป็นหูเป็นตา ผู้นำชุมชนบอกงี้นะขอใช้พลังโซเชียลหน่อย
ครับ ฮะ
ช่วยติดตามหน่อยเพราะคนร้ายมันจิตใจโหดร้ายมาก
เชื่อว่าพลังโซเชียลเนี่ยนะฮะจะทำให้เจอตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วคนร้ายเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นไม่น่าจะใช่คนในชุมชนนะฮะเพราะว่าคือคุณตาเนี่ยก็จะรู้จั
ค่ะ ใช
กมักจีกับคนในชุมชนแต่เนี่ยหน้าไม่คุ้นก็คาดว่าน่าจะเป็นชายเร่ร่อนนะฮะตำรวจบอกนะน่าจะเป็นชายเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของภูเก็ตตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวครับ
่ ค่ะ คนแก่ล้มไม่ได้แล้วล้มเมื่อกี้ฉันตกใจเลยอ่ะ
เนี่ยถือว่าคุณตาเนี่ยแข็งแรงมากนะคุณว่าล้มแรงแต่ยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาเดินเหินได้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ใช่ โอ้โห
กระดูกกระเดี่ยหักไปแล้วนะครับ
ใช่เอาใจช่วยนะขอให้ตามหาโดยเร็วค่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องงานนี้โซเชียลออกมาประณามรวมไปถึงสังคมก็ออกมาถามว่าภาพที่เห็นตอนนี้มันเหมาะสมแล้วหรอยุคนี้สมัยนี้มันยังใช้วิธีการลงโทษเด็กแบบนี้ได้อีกหรอ
ครับ คือคำถามเมื่อมีเหตุการณ์มีคลิปแบบครูฟาดนักเรียนแรงๆอ่ะเราจะ แบบพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยคุณผู้ชมคุณครูท่านเนี้ยบ้านไม่มีทีวีหรออินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงหรอเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำซากเหลือเกิน
ให้คุณผู้ชมดูแล้วคอมเมนต์เข้ามาค่ะ
ฮะ
คือไม้ยาวมากเกือบ2 เมตรนะแล้วก็คือเป็นการลงโทษแบบจำนวนมากก็คือแบบเหมือนเราตอนเด็กเอาง่ายๆแล้วเราก็แบมือทุกคนแบมือแล้วก็ไล่ฟาด
ครับ อ่ะคุณดูดิเงื้องแบบขนาดนี้แล้วก็ฝับ ฝับลงไปแบบเนี้ย คือครูท่านเนี้ยดูจากอายุอานามนะคือไม่น่าใช่ครูแบบรุ่นใหม่
ค่ะ
น่าจะเป็นครูที่สอนมานานแล้วปัญหาก็คือว่าครูติดกับความสำเร็จเดิมๆหรือไม่อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะเพราะว่าพวกเราก็ตีมาถูกตีมา
ตอนเด็กเราถูกตี
ถูกเลี้ยงด้วยไม้เรียวเหมือนกันแหละมันก็มีคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ให้ผูกรักลูกให้ตี
เด็กที่ถูกครูตีหลายคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
ก็เยอะ
แต่ปัจจุบันนี้บริบทต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับคุณครูมันไม่ใช่เหมือนเราเมื่อ 20 ปีที่แล้วจะเอาการตีแบบ 20 ปีที่แล้วมาตีเด็กสมัยเนี้ยมันไม่ได้เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดละ
ค่ะก็ต้องใช้การพูดกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วจริงๆนอกจากบริบทมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยกฎหรือการควบคุมข้อบังคับมันก็เปลี่ยนจริงๆนะคะคุณครูขาผู้ใช้
ฮะ
Twitter ค่ะเอาคลิปนี่แหละ30 วิเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมซึ่งบันทึกได้ในห้องเรียนแห่งหนึ่งขณะที่คุณครูผู้หญิงใช้ไม้ท่อนยาวเกือบ2 เมตรฟาดไปที่มือของนักเรียนรายบุคคลอย่างแรงซึ่งไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุใดทำไมต้องลงโทษนักเรียนรุนแรงขนาดนี้เชื่อไหมปล่อยคลิปไปไม่นานค่ะมีคนเข้าชมถึง 200,000 ครั้งถูกรีทวิตมากกว่า 1,500 ครั้งจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียถึงพฤติกรรมของครูรายนี้ว่าเหมาะสมหรือไม่เจ้าของคลิปบอกว่าช่วยกันรี ความจุดๆของครูคนนี้หน่อยมีการพูดว่าจุดๆๆเลยนะทำไมถึงทำขนาดนี้ขออภัยกมลพรอ่านต่อไม่ได้จริงเพราะค่อนข้างแรงมากนะคะซึ่งเอาจริงๆค่ะอ่านข่าวนี้เนี่ยปีนี้นี่น่าจะเป็นครั้งที่ไม่ต่ำกว่า10แล้ว
ครับ ฮะ
ต้องอ่านกฎกระทรวงอย่างนี้อีกแล้วหรอโดยกฎกระทรวงค่ะบอกเอาไว้แบบนี้ว่าการลงโทษเด็กนักเรียนนักศึกษาปีพ.ศ. 2548 กำหนดวิธีการลงโทษเอาไว้ว่าการลงโทษตามความหมายที่คุณผู้ชมเห็นก็คือการลงโทษนักเรียนนักศึกษาที่มีการกระทำความผิดโดยมุ่งหมายเพื่อการอบรมสั่งสอนโทษที่จะลงโทษกับนักเรียนนักศึกษาได้ในการกระทำผิดมี4สถานคือ 1. ว่ากล่าวตักเตือน 2. ทำทันบน 3. ตัดคะแนนความประพฤติ 4. ทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าคุณครูลงโทษด้วยความรุนแรงเช่นการตีนักเรียนหรือผู้ปกครองก็มีสิทธิ์จะดำเนินคดีกับครูคุณครูอาจจะมีความผิดทางวินัยและกฎหมายทางอาญาในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
คือต่อให้ไม่ได้ดูทีวีหรือว่าไม่มีโซเชียลแต่ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการลงโทษเนี่ย มันก็น่าจะมีการศึกษากันนะฮะของคุณครูจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่
ค่ะ
ก็เหมือนเราอะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
ไม่ได้
ไปยูเทิร์นแบบผิดแล้วแบบตำรวจบอกตำรวจว่าอ๋อไม่รู้ว่ามันยูเทิร์นไม่ได้คือถ้าไม่รู้กฎหมายมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นครูก็ต้องรู้จักกฎระเบียบการลงโทษของครูว่าเขาให้ทำหรือไม่ทำอะไร คือตีแบบเนี้ยในสมัยนี้มันไม่ได้แล้วนะเพราะเด็กเขามีโซเชียล
ไม่ได้
ฮะ
ถูก
แล้วเด็กเขาก็มีความคิดของเขาที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีความเป็นปัจเจกบุคคลที่ค่อนข้างสูง
ต้องคุยอ่ะต้องลดช่องว่างอ่ะระหว่างกันอ่ะไม่ว่าจะวัยไหนก็เหอะมันต้องคุย
ฮะ ครับ เรื่องทรงผมก็เหมือนกันคุณกมลพรสมมติคุณเป็นนักเรียนครูบอกกมลพรไปตัดผมเลย
อืม
ไม่ได้ทรงนี้ไม่ได้คุณต้องตัดเท่าติ่งหูเลย
สมัยก่อนคุณต้องเป็นอย่างนั้นเพราะดิฉันเป็นอย่างนั้นโรงเรียนบังคับให้ตัดผมก็ต้องตัดจริงๆ
นั่น20กว่าปีที่แล้ว
ไม่ต้องย้ำใจ
แต่เนี่ยมันเป็นยุคแบบปี 2020อะ
ค่ะ
แล้วก็กฎของการไว้ผมเนี่ยเราก็งงกันมากเพราะว่าเราก็อ่านกันแบบหลายรอบว่าไว้สั้นหรือยาวก็ได้
ใช่ก็คือทรงผมนักเรียนชายนักเรียนหญิงเขาก็จะกำหนดว่าตอนนี้ให้ไว้ยาวได้ละหรือสั้นก็ได้แต่ก็จะมีข้อกำหนดรายละเอียดเช่นผู้ชายยาวได้แค่ไหน
ฮะ ครับ ฮะ
ผู้หญิงถ้าไว้ยาวแล้วห้ามอะไรบ้าง
คือเราก็มักจะถามกันว่าไว้ผมยาวเด็กๆถามนะเราก็ถามร่วมกับเด็กๆถามว่าไว้ผมยาวเนี่ยหนึ่งมันเกี่ยวกับการเรียนยังไง
อืม
เด็กก็จะถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงสองมันสร้างปัญหายังไง
อืม
มีนะฮะประโยคหนึ่งจากรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับไปออกรายการหนึ่งนะฮะบอกว่าไว้ผมยาวเนี่ยมันสร้างปัญหา
ค่ะ
มันสร้างปัญหาไงรู้ไหมสร้างปัญหาคือต้องซื้อยาสระผมมาสระให้นักเรียนก็คือพ่อแม่เดือดร้อน
อืม
ไว้ผมยาวต้องซื้อยาสระผมมาสระเหมือนเปลืองตังค์อะ
ห้า ห้า
ไว้ผมยาวยาวๆแบบถึงหลังอะต้องใช้ยาสระผมที่ครึ่งขวดหรือเปล่า
อันนั้นยังเรายังหาแบบมุมที่จะแบบขยี้หรือว่าเข้าไปคุยกันต่อในโซเชียลไม่ได้อันนี้หมายถึงมุมนะโซเชียลนะ
ฮะ ครับ ฮะ
หลังจากประโยคนั้นสิกลายให้เกิดภาพนี้และทวิตที่แรงติดอันดับหนึ่งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้เนี่ย
ก็คือ
ทวิตพวกทรงผมเนี่ย
ผมเนี่ยอันนี้อ่านตามที่ท่านพูดเลยนะ
ห้า
เวลาในห้องเรียนเนี่ยผมเราที่ยาวเป็นศอกก็บังเพื่อนข้างหลังก็เลยเกิดแฮชแท็กทรงผมบังเพื่อนอันนี้เจ๊แต๋วจากหอแต๋วแตก
ค่ะ ห้า
ถามว่า ไอ้ภาพแบบนี้มันจะเกิดในโรงเรียนไหมกมลพรถ้าไม่ใช่มีกีฬาสีอ่ะ
ไม่ได้เกิดไม่ได้เขาห้าม
จะมีใครตีโป่งทำฟ้าล่างูเห่าฟ้าผ่าแบบนี้ไปนั่งเรียนหนังสือไหม
ไม่เอาอ่ะทำทรงนี้ไปเรียนดูแก่ดูเพื่อนล้อ
มันทำไม่ได้ด้วย
ใช่
แล้วถ้าไปเป็นกองฟางแบบนี้คุณกมลพร เนี่ยคือโซเชียลเขาล้อเลียนนะทรงเมื่อกี้ผมชอบนะถ้าไปตามต่างจังหวัดเนี่ยวัวควายวิ่งตามเลยนะ
ทำไมคะ
นึกว่าเป็นกองฟาง
โถ
จะตามไปกินผมเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านนี้ขออนุญาตใช้ภาพนิดนึงมาดามมด มาดามมดเนี่ยก็เป็นคนที่มีความเด่นเรื่องทรงผม
อืม
กับขนตา
ค่ะ
ขนตาต้องเป็นแพรขนาดเนี้ย
อืม
ผมต้องใหญ่และดาราจะเกลียดมาดามมด
ค่ะ
เกลียดเพราะอะไรรู้ไหมไปออกอีเวนต์แล้วผมบังหน้าดาราคนอื่น
เพราะอะไร อันนี้ทรงผมบังเพื่อที่แท้ทรู
อันนี้บังเพื่อนที่แท้ทรูจริงๆนะเธอทำขนาดเนี้ยนี่คือการล้อเลียนนะ ในชีวิตจริงที่อยู่ในโรงเรียนจะมีทรงผมแบบนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไปไม่ได้เขาไม่ให้ทำ
และผมเนี่ยเวลาไว้ผมยาวเนี่ย ตามหลักของกฎแรงโน้มถ่วง ไว้ผมยาว
เอา กดกับเขาด้วยใช่
ใช่กฎแรงโน้มถ่วงคุณ
โอเค โอเคโอเค
กฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะฮะผมก็ต้องลู่ลงข้างล่าง มันไม่ใช่แบบพุ่งขึ้นข้างบนแบบมาดามมดแบบนี้
อันนี้มันต้องเซตต้องทำ
ซึ่งมันไม่มีทางเลยว่าผมยาวต่อให้ยาวตกก้นตกเท้ามันก็ไม่บังเพราะมันไม่ได้แบบเหมือนโดนผีหลอกอะพุ่งขึ้นข้างบนน่ะ
อืม ค่ะ หรือต่อให้น้องโดยธรรมชาติเด็กๆจะมีผมที่เป็นผมหยักโศกผมที่แบบอาจจะถูกเพื่อนล้อเลียนนี่พี่ไม่ได้พี่ชื่นชมเลยว่ามันสวยก็คือแบบผมฟูอ่ะเพื่อนชอบร้องฟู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 อย่างเงี้ย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
สมมุติถ้าน้องไว้ยาวจริงๆเนี่ยมันก็จะมีข้อบังคับบางส่วนเช่นต้องรวบให้มันเรียบร้อย
ฮะ
อันนี้เป็นกฎที่ออกมาคู่กับเรื่องของผมสั้นผมยาวอยู่แล้ว
เอานี้ต้องยอมรับนะหลังจากที่ท่านไปให้สัมภาษณ์ในรายการนี้เนี่ยท่านโดนทัวร์ลงนะ
อืม อ่าใช
เพ่ราะทั้งเรื่องของการเปลืองยาสระผมเนี่ยเด็กก็เถียงว่าไม่เปลือง
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็เรื่องบังเพื่อนเนี่ยเด็กก็เถียงว่าไม่บัง
ฮ่า
เพราะไม่ได้ทำทรงผมแบบเจ๊แต๋วไปเรียนถ้าทำทรงผมแบบเจ๊แต๋วเนี่ยนะฮะผมก็เบิร์ดกระโหลกเหมือนกัน
ไม่ได้
มันบังเพื่อน
อืม
จริงๆแล้วมันไม่บังนะฮะเรื่องนี้นายวีระแข็งกสิกรครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดประเด็นนะฮะในการสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งจนเกิดเป็นแฮชแท็กทรงผมบังเพื่อนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่1นะฮะคือท่านให้สัมภาษณ์ว่านี่ quote คำพูดมาเลยนะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมจะได้ไม่คิดว่าเราเต้าข่าวอันนี้มันเกิดขึ้นจริงและทวิตเตอร์เดือดมากสมมุติถ้าน้องไว้ผมยาวสักศอกหนึ่งคนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่ต้องซื้อยาสระผมมาสระให้นักเรียนเวลาในห้องเรียนเนี่ยผมเราที่ยาวเป็นศอกก็บังเพื่อนข้างหน้านี่คือความรู้สึกของคนอื่นประเด็นนี้ฮือฮามากในโลกออนไลน์เมื่อชาวเน็ตพากันเปิดประเด็นอภิปรายบนโลกออนไลน์ว่าทรงผมแบบไหนกันที่ทำให้เกิดเหตุการณ์บังเพื่อนจริงๆผมก็เคยทำทรงผมบังเพื่อนนะ
ค่ะ
<laughs> ผมทำมานานแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
ฮ่าถึงว่าเพื่อนเพื่อนโกรธ
คือ เพื่อนเกลียด
เพื่อนเกลียด
ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะฮะ
เออ
คือมันบังเพื่อนข้างหลังจนเดือดร้อนมันเป็นไปได้เหรอที่ต้องทำให้เด็กนักเรียนไว้ผมสั้นเหมือนในอดีตที่ผ่านมากลายเป็นเสียงฮาไม่ใช่ฮือฮานะคุณเป็นเสียงตลกเมาส์กันในโลกออนไลน์เมื่อแต่ละทรงที่ชาวเน็ตหามาเนี่ยคือไม่ธรรมดาคุณดูสิแต่ละทรงเนี่ยไม่มีทางที่จะไปทำในโรงเรียนได้แต่ที่น่าตลกก็คือในทวิตเนี่ยมีการแชร์ภาพทรงผมบังเพื่อนแบบต่างๆที่
ฮ่า
create แล้วก็น่าจะบังคนข้างหลังจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ย มันสามารถที่จะไว้ผมยาวได้จริง ไว้จริงคงไม่มีใครตีโป่งทำผมแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะมันไปโรงเรียนไม่ทันคุณ
ต้องตื่นกี่โมง
มันต้องตื่นกี่โมงถึงจะมายีผมเนี่ยถึงจะมายีผมอะไรแบบนี้คุณกมลพร
อืม อืม
สมมติว่าจะทำทรงฟาร่างูเห่าอ่ะคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ
ค่ะ
TikTok อ่ะ
อืม
อันนี้ภาพใคร
ภาพคุณนั่นแหละ
เนี่ยทรงผมบังเพื่อนจริงๆ
อ่า
เนี่ยสมัยก่อนผมก็ทำ
ถึงว่าเพื่อนไม่เคยคบบังเพื่อนตลอด
เพื่อนเกลียดมากเลยนะฮะเพื่อนเกลียดขี้หน้ามากคุณกมลพรนี่ได้ทรงผมบังเพื่อน
ทรงผมอันนี้ยังเล็กมันมีทรงใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มีใหญ่กว่านี้นี่ทรงผมบังเพื่อนของแท้
นี่ อันเนี้ย ตื่นกี่โมงทำผมทรงเนี้ย
โอ้คุณอย่าใช้คำว่าตื่นเลยดีกว่าเรียกว่าทำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เพื่อให้มันฟูเท่านั้น
ใช่
อืม
คือมันต้องทำนานมากนะฮะเนี่ยเอลวิสก็มา
ฮ่า
คือทรงผมแบบนี้มันไม่สามารถที่จะทำในตอนเช้าได้ทันทีมันไม่ทันเวลาอย่างที่น้องๆเขาบอกมันลำบากยากเข็ญมาก
อืม
และมันทำไม่ได้ด้วยเมื่อไปโรงเรียนมันเป็นเรื่องตลกโปกฮา
ค่ะ ใช่มัน ก็คือเรียกว่าเด็กๆเองชาวเน็ตเองก็ออกมาอำแหลกอย่างที่เราบอกจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ละค่ะแล้วเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ควรจะต้องมานั่งถกเถียงกันแล้วนะแต่เขาพยายามจะหาตรงกลางร่วมกันอ่ะงั้นเราก็หาตรงกลางร่วมกันก็แล้วกันข้อแรกกรณีทรงผมบังเพื่อนเด็กๆเขาก็บอกว่ามันบังเพื่อนไม่ได้ค่ะเพราะตามกฎที่ออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการเองนั่นแหละที่บัญญัติเอาไว้ในราชกิจจานุเบกษาออกประกาศกฎกระทรวงว่าด้วยทรงผมนักเรียนเนี่ยปีนี้รอบที่
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
5,000 แล้วนะคะเรื่องการไว้สั้นไว้ยาวดิฉันข้ามข้อนี้ไปเลยเพราะเขาบอกว่าจะชายหรือหญิงข้อควรปฏิบัติก็คือเด็กผู้ชายไว้สั้นได้จะไว้ยาวก็ได้ถ้ากรณีเด็กผู้ชายไว้ยาวนะด้านหลังต้องไม่ยาวเลยตีนผมด้านหน้ากลางศีรษะก็เป็นไปตามความเหมาะสมแปลว่าเต็มที่น้องก็ไว้ได้แค่รองทรง
ฮะ ซึ่งมันก็โอเค
มันโอเคมันเหมาะสม
เด็กผู้ชายก็ไม่ควรจะไว้ลากใส่
นี่เขาก็เขียนดีนะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไว้ยาวอะไรก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายก็จะยาวเกิน
อันนี้ผมเห็นด้วยซึ่งรองทรงมันเป็นทรงปกติที่เด็กไม่อายอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องเกรียนมาก
เด็กผู้หญิงบ้างเด็กผู้หญิงจะไว้สั้นหรือยาวก็ได้กรณีไว้ยาวต้องเป็นไปตามความเหมาะสมและรวบให้เรียบร้อยเห็นไหมต่อให้เราผมหยิกผมฟูอะไรเราก็ต้องรวบเราก็ไม่บังเพื่อนอยู่แล้ว
เนี่ย
และแน่นอน
ฮะ
ชายหรือหญิงก็แล้วแต่เขาออกชัดมากนะ
ฮะ
ข้อ 5นักเรียนต้องห้ามปฏิบัติยังไงดัดผมย้อมสีผมที่ผิดไปจากเดิมเห็นไหม
ครับ ฮะ
ไว้หนวดไว้เคราหรือการกระทำอื่นใดซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาพการเป็นนักเรียนเช่นตัดแต่งทรงผม
ครับ
ให้เป็นรูปทรงสัญลักษณ์หรือลวดลายอะไรที่มันไม่เหมาะสมอ่ะซึ่งเอาจริงๆดิฉันว่ากฎกระทรวงมันชัดชัดอยู่แล้ว
มันชัดจนไม่ต้องมาคุยกันแล้วอ่ะ มันจะมาคุยกันทำไมอีกเหมือนว่าเราต้องไปเริ่มต้นออกกฎใหม่อ่ะอันนี้เองเนี่ยนะฮะมันไม่ควรถามกันแล้วด้วยซ้ำว่า หรือท่านไม่ควรจะบอกนะฮะอันนี้เป็นความคิดในโซเชียลนะฮะว่ามันจะบังเพื่อนเพราะจริงๆแล้วตามกฎคุณออกชัดเจนเนี่ยคุณกมลพรว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยไว้ยาวให้เหมาะสมและรวบ
ค่ะ ใช
คำว่ารวบแปลว่าไม่บังเพื่อน
่ ก็เนี่ยก็ต้องมัด
อย่างเงี้ยอยากกมลพรคุณหันข้างๆหน่อย
เนี่ ยก็มัด
เนี่ยรวบอย่างนี้ก็ได้แต่อา
ยาวดิฉันก็ยาวศอกหนึ่ง
จจะทำลูกเล่นแสกกลางม้วนเกลียวอย่างเงี้ยไม่ได้มันอาจจะต้องรวบตึงๆตรงๆไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยคุณผู้ชมยังไงบังเพื่อนฮะให้ผมไปนั่งข้างหลังก็สามารถเห็นกระดานดำได้
อันนี้ดิฉันยาวศอกหนึ่งจริงๆอ้าวก็ไม่ได้บังก็รูปไว้
เปลืองยาสระผมไม่ใช้ที่เป็นขวดไหม
ไม่ค่อยสระผมไม่ใช่ไม่ใช่เยอะไม่ใช่เยอะไม่สระ
ก็ใช้
บ่อยๆ
ตามปกติ
ปกติ ทั่วไปมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นมันเป็นปัจจัยพื้นฐานปกติอยู่แล้ว
ทุกคนก็ต้องสระผมทั้งสั้นทั้งยาว
ใช่ใช่ค่ะอ่ะก็ขอให้เจอระหว่างตรงกลางที่เหมาะสม
ใช่ไหมฮะ ครับ
ระหว่างผู้ใหญ่และเด็กก็แล้วกันนะคะเนื่องจากว่าตัวท่านเองก็เปิดโอกาสพอสมควรท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำประชาพิจารณ์ร่วมกัน
ฮะ ครับ
ก็ขอให้หาตรงกลางระหว่างวัยกันได้นะคะมาที่เรื่องดีๆค่ะช่วงนี้เอามาฝากกันเป็นประจำเลยนะคะสำหรับข่าวที่น่าสนใจ เพื่อผู้ประกอบการนักลงทุนและบุคคลทั่วๆไปอย่างเราที่สนใจก็ได้
ครับ
ว่าโควิดกับอนาคตเศรษฐกิจไทยปี 2021 มันจะไปทางไหนนะโดยนะคะ TNN ช่อง 16 ค่ะอยากจะเชิญชวนให้นะคะทุกท่านเข้าร่วมสัมมนาเชิงวิชาการหัวข้อหลังโควิด -19 อนาคตเศรษฐกิจไทย 2021 ไปทางไหน ความพิเศษของงานนี้ก็คือจะมีการระดมความคิดเห็นจากรัฐมนตรีที่กำกับดูแลนโยบายด้านเศรษฐกิจและผู้บริหารภาคเอกชนที่จะมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งงานจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามค่ะผู้ใดที่สนใจนะคะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถจะลงทะเบียนและสำรองที่นั่งล่วงหน้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะ 089 103 9523 รีบจองสำรองที่นั่งโดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าที่นั่งมีจำกัดค่ะ
รีบหน่อยนะฮะมีประโยชน์มากเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะช่วงนี้ขอบคุณนะผู้สนับสนุนแสนใจดีของเราใกล้ปีใหม่เขามีโปรโมชั่นด้วยนะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะรังนกคอสซี่สูตรตุ๋นต้นตำรับหวานน้อยเพื่อสุขภาพหลากหลายขนาดและดีไซน์พรีเมียมเป็นของขวัญสำหรับทุกเทศกาลนะคะคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและฟู้ดแลนด์ทุกสาขาหรือเข้าไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นด้วยที่เว็บไซต์ cossy.com ค่ะ
อย่างน้อยบ้านผมอะไว้ใจคอซี่เลยปีใหม่เนี้ยต่ำๆมี
ค่ะ
6-7 กล่อง
ใช่
แม่สั่งมาเรียบร้อย
อันนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่คุณผู้ชมนะฮะสั่งเป็นของฝากของขวัญในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ค่ะ
พักกันครู่หนึ่งฮะช่วงหน้ายังไม่จบนะเพราะเจ้าแม่จักรวาลเธอบอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะ
อ้าว
เมื่อวานนี้เป็นข่าวดังมากนะฮะเรื่องของพลังจักรวาล
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของแบงค์ปลอมเรื่องของการขายสินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อคือเธอไปต่อได้เพราะอะไรเพราะว่าศาลไม่ได้ตัดสินนะฮะกระบวนการยุติธรรมเพิ่งจะเริ่มต้นแจ้งความเธอก็เลยประกาศในไลฟ์ว่าไปต่อแต่ขออยู่ในลู่ตัวเอง
ค่ะ ยังไง
ยังไงเดี๋ยวติดตามฮะ
ถ่ายกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Max Plus Active มุมไหนดูดีสุดคะ Max Plus Active มุมนี้ หรือมุมนี้ Max Plus Active ก็แค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ทำไมแพรเลือกตัวนี้อ่ะ
เขาไม่ให้บอก
เขาไหน
Max Plus Active โดนใจค่ะ
ใหม่ Life Boy สบู่ในกลุ่มแบรนด์สุขอนามัยยอดขายอันดับหนึ่งของโลก มีจำหน่ายใน